สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Once Human นะคะ วันนี้นะคะก็ประสบปัญหานะคะ ไปฆ่าบอสมาแล้วบอสเขา drop เป็นเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้มานะคะ แล้วกระเป๋ามันเต็มค่ะ มันก็ขึ้นว่าเราเก็บไม่ได้นะคะ กระเป๋าเต็มในที่นี้หมายถึงกระเป๋าตรงที่เราใส่เป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นช่องที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ มันเต็มทุกช่องเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีแก้ปัญหากระเป๋าเต็มกันค่ะ จริงๆแล้วเรากดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะเมื่อกี้เราก็ทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาตัวนี้นะคะ เอาตัวที่เราไม่ค่อยใช้อะไรประมาณนี้ทิ้งไป แต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ทิ้งไปเปล่าๆนะคะ โดยการนำเอาไปขายที่ Eternaland นั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนจะต้องมี quest ไปที่นั่นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยไปก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็กด อี เอส ซี ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มองไปที่ไอคอนรูปเกาะนะคะ แล้วก็กดไปที่ Eternaland ได้เลยค่ะ ไปถึงนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาอาจจะมีเข้า cutscene อะไรเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยมาแล้วก็คือจัดการกด เอฟ แปด ขายของได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ทำตาม quest นิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราไปหาน้องมิสโกะนะคะ แล้วน้องมิสโกะเขาก็จะบอกเรานะคะว่า Eternaland คืออะไรนะคะ นั่นนี่นู่นนะคะ แล้วก็จะให้เราลองสร้างบ้าน ให้เราลองขายของ แล้วก็เขาก็จะบอกเราว่า อ่า สิ่งที่อยู่ในนี้เราจะต้องใช้เป็นค่าเงินของอันนี้นะ ซึ่งพอเราขายของมันก็จะได้เงินมา แล้วก็เอาเงินอันนั้นมาสร้างบ้านประมาณนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเกมนี้นะคะ เขาก็จะมีการ re season นะคะ re ก็คือ re ทุกอย่างหายหมดเลย แต่ว่าถ้าเราเอาของมาไว้ที่ Eternaland หรือว่ามา สร้างเอาไว้ที่ Eternaland นะคะ
Let's start. Thank you, Meta.
เราสามารถที่จะ
Beautiful place.
เอ่อ export เข้าไปที่เมืองปกติหลังจาก
Even if I...
re แล้ว อันนี้คือเป็นข้อมูลคร่าวๆก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะคะ
I can't
ก็
very much so.
เลยจะต้องแบบว่ามีค่าเงินของที่นี่
You can make... I'll tell you what.
แล้วก็ขายของเอา
This world is in a constant state of flux, you see.
ไว้ที่นี่อะไรประมาณ นั้นนะแต่ส่วนตัวก็ไม่รู้เรื่องนะคะ แต่มีความ รู้สึกว่า
If what we want is astral sand,
การที่เอา ของมาขายแล้วก็ยังได้ เป็นเงินที่นี่อยู่มันก็น่าจะ
all we need to do
ยังอยู่
is speed up that process.
มันก็ดีกว่าการทิ้งไปเปล่าๆนะคะ ซึ่งเขาก็จะสอนว่าอ่ะเอาเอ่อมันจะมีอะไรให้ทำ
And now, the transformation.
แล้วก็เพื่อที่จะได้เงินตรงนี้นะคะ หรือว่าเอาของในกระเป๋าเราขายก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะจุดประสงค์ที่เรามาเกาะในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะเอาตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เอามาขายนั่นเองค่ะ ก็ขายไปเลยนะคะ มันก็จะได้กลับมาที่ประมาณ ห้าร้อยต่อตัวนะคะ
With that done,
ก็
we can build whatever we like.
ขาย ไปจนกว่ากระเป๋าจะว่าง หรือ ขายทั้งหมด
Maybe we could start with a roof.
ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วเนอะ เป็นตัวที่เหลือๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้เป็นค่าเงินของที่นี่นั่นเองค่ะ ใครยังไม่ได้ทำ quest ก็ทำตาม quest เขาไปด้วยเลย มันก็จะจบ quest พอดีนะคะ หรือมันจะมี quest ใน journey ที่จะอาจจะต้องทำเยอะกว่า quest หลักนิดนึงก็ทำได้เลยนะคะสำหรับที่นี่นะคะ
Good work, Meta. Astral sand isn't just for construction. Give it a shot. Try planting a tree.
หลังจากปลูกต้นไม้แล้วนะคะ เป็นอันจบ quest เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะออกจากที่นี่ได้เลยนะคะ แต่จุดประสงค์ในการมาของเราก็คือมาขายตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ เราก็กด เอฟ แปด ขึ้นมานะคะ แล้วไปที่ sell นะคะ แล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงที่เราอยากขายได้เลยค่ะ วิธีการเลือกนะคะว่าควรจะเก็บตัวไหนหรือว่าควรที่จะขายตัวไหนเนี่ย ส่วนตัวก็คือเข้าใจเองนะคะ ว่ามันจะมีตัวเลขสองอันใช่ไหม อันบนน่ะน่าจะเป็นตัวเหมือนเลเวลของเขานะคะ เอาเลขเยอะๆไว้ก่อนนะคะ ขายตัวที่เลขหนึ่ง หนึ่งอะไรอย่างนี้ไปก่อนเลยนั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคส่วนตัวค่ะ กดขายเรียบร้อยแล้วเราก็กดกลับเมืองได้เลยนะคะ ก็คือกด อี เอส ซี ทีหนึ่งมันก็จะมีให้กดกลับเมืองค่ะ ออกจาก Eternaland เลยนะคะ กลับมากระเป๋าเราก็จะโล่งแล้วค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะไปเก็บสัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีกเยอะเลยค่ะ ที่ต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราเป็นสายเก็บสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วไง เราก็อยากที่จะแบบว่าเอามาใส่ตู้ที่บ้านเท่ๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดกระเป๋าเต็มอย่างนี้ไม่ดีแน่เลยนะคะ ใครกระเป๋าเต็มก็อย่าลืมเคลียร์กระเป๋าเพื่อรับน้องตัวใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ